สวัสดีจ้า สวัสดีแม่เอาบองประโอนนะจ้า วันนี้ Daow-la-or พามากินตำก๋วยเตี๋ยวตำก๋วยเตี๋ยวคืออะไรก็คือตำเส้นเล็กนั่นแหละ แต่ว่าดาวใส่หมูไปด้วย หมู ไหนละหมู นี่ หมู ขึ้นเหนียวแหละ <laughs> ก็ตำเส้นเล็กนะทุกคน ที่อื่นล่ะ มันหนาวแกอืดไว้ นี่ ซาลารี่ ปูอัด ผักชี ถั่วงอก อุ้ย การเริ่มแก่แล้ว สาระแหน่แขกยังไม่หมดแกเริ่มเหี่ยวมาละ นี่เหลือแต่ยอดยอดมัน อันนี้ก็เป็นผักแขก ขึ้นช่ายแขก ผักแขกเขาฉุนมากเลย อืม คือมีเสียงไซเรน ใครเป็นอะไรเนาะ มีเสียงไซเรนขับผ่านบ้านดาวไปไม่รู้เป็นอะไร อย่าเป็นอะไรเลยจ้า อืม ลืมโชว์ เก็บไปซ่อนไว้ มีมะเขือด้วย เขือม่วง ไม่ค่อยถนัด มันต้องใช้นิ้วชี้อะเนาะ บ๊ายบายไปแล้วจ้า